สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันที่ 3 มิถุนายน 2566 และการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา พุทธศักราช 2566 เวลา 17:42 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เมื่อเสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถ บรรพชิตจีนและยวนถวายพระพร แล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดเทียนพระมหามงคลเทียนเท่าพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง และทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และพระพุทธเลิศหล้านภาลัย แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศ เสร็จแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดเทียนที่โต๊ะหน้าอาสน์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสามธรรม ทรงจุดเทียนที่บัตรเทวดานพเคราะห์และพระราชทานเงินแก่ข้าราชการผู้ทำหน้าที่โหรหลวงบูชาเทวดานพเคราะห์ จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถ ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดเทียนพระมหามงคลเทียนเท่าพระองค์และธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปนพเคราะห์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 9 และพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีลพระสงฆ์46 รูปเจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาจบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะ ทั้งนี้เวลา 12 นาฬิกาทหารบกทหารเรือทหารอากาศยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละ 21 นัด จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาพุทธศักราช 2566 เมื่อเสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถทรงจุดเทียนรุ่งบูชาพระรัตนตรัย ต่อจากนั้นพลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียน
พามาหาหมอกับใครอีกโอ้โห อีกคนหนึ่ง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าแล้วพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายเจ้าอาวาสจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงที่ได้ทรงพระราชอุทิศไว้
คนเดียวเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่
ต่อจากนั้นรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียนชนวน ทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าแล้วทรงถือเทียนนั้นไว้เจ้าพนักงานสุพรัตน์นำโคมเทียนมาขอพระราชทานจุดไฟสำหรับทรงถือในเวลาเสด็จพระราชดำเนินเวียนเทียนประทักษิณพระอุโบสถ พระราชวงศ์และข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทขอพระราชทานต่อเทียนที่ทรงถืออยู่นั้น ทรงนำสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยจบแล้วทรงพระดำเนินเลี้ยวขวาเวียนรอบพระอุโบสถ3 รอบ
เดี๋ยว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆของเมืองโฟซานอู่อารยธรรมที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงแห่งเครื่องปั้นดินเผาของสาธารณรัฐประชาชนจีนตอนใต้
วันที่ 2 มิถุนายน 2566 เวลา 9:20 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงงานเครื่องปั้นดินเผา บริษัทโฟซาน นิวฉือวานอาร์ติสติกเซรามิกจำกัด นายเหยียนจุน ผู้จัดการทั่วไป เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติความเป็นมาและสิ่งของสะสมต่างๆ บริษัทก่อตั้งปี 2499 อยู่ที่ตำบลสือวาน เมืองโฝซาน เขตอุตสาหกรรมศิลปะเครื่องปั้นดินเผาสำคัญ ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังและราชวงศ์ซ่ง ปัจจุบันผลิตและจำหน่ายงานหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาไปต่างประเทศ ทั้งเอเชียและยุโรป และให้ความรู้ด้านเทคนิคการผลิตเครื่องปั้นดินเผาแบบครบวงจร ใหญ่ที่สุดของสาธารณรัฐประชาชนจีน มีผลงานของประติมากรเอกของมณฑลกวางตุ้งจัดแสดง เปิดให้นักท่องเที่ยวและผู้สนใจได้ศึกษา แบ่งตามยุค มีตั้งแต่เครื่องใช้ในบ้าน ของแต่งสวน รูปปั้นคนในตำนาน พระอรหันต์ 18 องค์ เทพเจ้า และเครื่องปั้นดินเผาขนาดเล็ก แสดงเรื่องประเพณีข้ามสะพานในเทศกาลตรุษจีนของชาวเมืองโฝซาน เครื่องปั้นดินเผาสือวาน เป็นเครื่องปั้นดินเผาเสมือนจริง ทั้งสีหน้าและเครื่องแต่งกาย ใช้ศิลปะเครื่องปั้นดินเผาบันทึกความนึกคิด ปรัมปราคติ ความเชื่อศาสนา สะท้อนให้เห็นว่าศิลปินมีฝีมือประณีต ใช้สีที่มีสูตรผสมไม่เหมือนกัน ใช้เทคนิคพิเศษเผา ทำให้ได้แสงและเงาสวยงาม มีความคงทน บางชิ้นมีอายุมากกว่า 3,000 ปี ความสืบเนื่องทางวัฒนธรรมและการฟื้นฟูหลังจากการปฏิวัติวัฒนธรรม การพัฒนาฝีมือ ไม่ละทิ้งศิลปะหัตถกรรมสำคัญของท้องถิ่น พัฒนาเป็นของสำคัญของประชาชาติจีนทั่วโลก เป็นบันทึกความสำเร็จทางศิลปะ ที่ตลาดจำหน่ายเครื่องปั้นดินเผาเมืองโฝซาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทอดพระเนตรร้านค้าต่างๆ เมืองโฝซานมีสมญานามว่าเป็นเมืองหลวงแห่งเครื่องปั้นดินเผาของสาธารณรัฐประชาชนจีนตอนใต้ ในสมัยราชวงศ์ซ่งใต้ ช่างปั้นจำนวนมากจากตอนเหนือของจีนหนีการรุกรานมาตั้งรกรากทางจีนตอนใต้ที่เมืองโฝซาน ศิลปะเครื่องปั้นดินเผาของเมืองโฝซานจึงรุ่งเรืองขึ้นมากจนถึงจุดสูงสุดในสมัยราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง มีย่านสือวานเป็นพื้นที่สำคัญ พบเตาเผาสือวานในปี 2500 เป็นเตาเผาที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของจีน ในปี 2547 สมาคมอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างจีน ยกย่องให้ย่านสือวาน เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงด้านเครื่องปั้นดินเผาของสาธารณรัฐประชาชนจีน ความรุ่งเรืองของเครื่องปั้นดินเผาสือวานทำให้เมืองโฝซานเป็นศูนย์กลางของศิลปะเครื่องปั้นดินเผาที่สำคัญของจีน และเป็นรากฐานสำคัญของอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผาในปัจจุบัน เวลา 15 นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสวนผ้าไหมเทียนอี้ชิว ที่เมืองซุนเต๋อ เป็นต้นกำเนิดของผ้าไหมเซียนหยุนซา ที่เหลือเพียงแห่งเดียวในโลก นายเหลียงจื้อผู้ได้รับรางวัล Golden Summit Award รางวัลสูงสุดในอุตสาหกรรมการออกแบบของสาธารณรัฐประชาชนจีน ก่อตั้งสวนผ้าไหมเทียนอี้ชิวในปี 2562 เพื่อเป็นศูนย์มรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่งชาติเรื่องผ้าไหมเซียนหยุนซา ผ้าไหมที่มีชื่อเสียงของมณฑลกวางตุ้ง มีพัฒนาการมากว่า 2,000 ปี และยังเป็นพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ด้านแฟชั่นระดับโลก ผ้าไหมเซียนหยุนซาทำด้วยมือทุกขั้นตอน ใช้กระบวนการย้อมสีธรรมชาติหลายครั้ง ใช้เวลานานประมาณ 2 สัปดาห์ สีแดงได้จากเหลียง พืชหัวคล้ายมันแก้ว มีสีเหลือง เมื่อสุกจะเป็นสีแดง พบได้ทางตอนใต้ของจีน แถบมณฑลกวางตุ้งและมณฑลกวางซี สีดำได้จากโคลนในแม่น้ำซุนเต๋อ นำผ้าขาวไหมย้อมสีแดง วิธีย้อมใช้วิธีตากสนามหญ้า ทาสีแดงลงบนผืนผ้า ด้านล่างจะได้สีคล้ายกาแฟ ซัก นำไปย้อมโคลน แม่น้ำซุนเต๋อ มีแร่ธาตุพอเหมาะ ได้สีดำ ผ้าที่ย้อมจะแข็ง เก็บไว้ 6 เดือน ให้สีติด แล้วทำให้นุ่ม จึงจะนำมาใช้ได้ ชุดที่ตัดจากผ้าไหมเซียนหยุนซา จะคงรูปและคงทน การพัฒนาให้สินค้าหรือหัตถกรรมมีเอกลักษณ์ หรือเป็นตัวแทนของบ้านเมือง ต้องสืบทอดวิธีการผลิตแบบดั้งเดิมที่มีลักษณะพิเศษไว้ หาวิชาความรู้เพิ่มเติม และคิดพัฒนาต่อยอดให้ดีขึ้นไปอีกระดับ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครกวางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน
ผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกและปลาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เวลา 7:53 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังท่าวาสุกรีในการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยปล่อยโคจำนวน1คู่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่ครอบครัวนายโอปอมูลนาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ จากนั้นผู้แทนพระองค์ปล่อยนกปรอดหัวโขน 46 ตัว รวมถึงปลาดุกไทยและเต่าน้ำจืดส่วนพระองค์อย่างละ 46 ตัว และพันปลาน้ำจืด ซึ่งกรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายจำนวน 1 ล้านตัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญอาหารพระราชทานไปมอบแก่ข้าราชบริพารผู้สูงอายุเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เวลา 9:53 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีจักรพงษ์หอมไกรลาศอธิบดีกรมสนับสนุนสำนักพระราชวังเชิญอาหารพระราชทานไปมอบแก่ข้าราชบริพารผู้สูงอายุรวมถึงเจ้าหน้าที่จำนวน 55 คนณศูนย์ดูแลข้าราชบริพารผู้สูงอายุและพัฒนาเด็กเล็กกองการเจ้าหน้าที่กรมบังคับการสำนักพระราชวังถนนพุทธมณฑลสาย 2 เขตบางแค ศูนย์เกิดขึ้นจากพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเมื่อปี 2538 เพื่อเป็นสถานที่ดูแลข้าราชบริพารสูงอายุที่เกษียณราชการแล้วจะได้เป็นที่พักอาศัยและเป็นสวัสดิการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บที่จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานชัยชิตนามเขตและอาสาสมัครทหารพรานศรีสุวรรณกาจุมณโรงพยาบาลรือเสาะอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส หลังจากได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่องยานพาหนะรับส่งพระภิกษุสงฆ์วัดไพโรจน์ประชารามเหตุเกิดบริเวณบ้านบือแนยือลามงหมู่ที่ 2 อำเภอรือเสาะเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2566 คณะบุคคลร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลและลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ที่ท้องสนามหลวงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีคณะองคมนตรีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนร่วมในพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ซึ่งรัฐบาลจัดขึ้นเป็นหนึ่งในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ทั้งยังมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ที่พระบรมมหาราชวัง สำนักพระราชวังจัดที่สำหรับลงพระนามและลงนามถวายพระพรตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา มีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีพร้อมด้วยภริยาและคณะองคมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะรัฐมนตรีประธานรัฐสภาประธานวุฒิสภาประธานศาลฎีกาเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยลงนามถวายพระพรณห้องแดงอาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 ตะวันออก พร้อมกันนี้พลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระรองเลขาธิการพระราชวังพร้อมด้วยข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์เชิญแจกันดอกไม้ไปถวายที่หน้าพระฉายาลักษณ์พร้อมลงนามถวายพระพรณศาลาสหไทยสมาคมทั้งยังมีข้าราชการหน่วยงานภาครัฐและเอกชนตลอดจนประชาชนไปลงนามถวายพระพร
จากการขาลงเข่าครับค้างไว้สักครู่นะครับ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระ